สวัสดีครับทุกคน Welcome back to my YouTube Channel วันนี้เรากำลังจะพาคุณไปสัมผัสพลังแห่งแสงใหม่จากอนาคต นี่คือการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ New Next Generation ลบ สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Eclipse รถสปอร์ตคูเป้ระดับตำนานที่กลับมาอีกครั้ง ในรูปแบบที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ชื่อ Eclipse หมายถึง สุริยุปราคา การมาบรรจบกันระหว่างพลังความงามและเทคโนโลยี และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Mitsubishi ได้ยกระดับทุกอย่างให้เหนือชั้นยิ่งกว่าเดิม เริ่มจากดีไซน์ภายนอกเส้นสายใหม่ทั้งหมดถูกออกแบบด้วยแนวคิด Dynamic Light Flow ไฟหน้าแบบ Laser Beam Matrix ให้ลุคที่เฉียบคมราวกับแสงจากอนาคต ด้านท้ายใช้ดีไซน์ Floating Aero Tail ที่ช่วยลดแรงต้านลมได้มากถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์และล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วที่ให้ความรู้สึกเหมือนรถแข่งระดับซูเปอร์คาร์ แต่สิ่งที่อยู่ใต้ฝากระโปรงต่างหาก คือหัวใจของปีศาจแห่งความเร็วตัวนี้ เครื่องยนต์ไฮบริดทวินเทอร์โบ สองจุดศูนย์ L e-Boost System ให้กำลังสูงสุดถึง สี่ร้อยยี่สิบ แรงม้าและแรงบิดมหาศาล ห้าร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับระบบเกียร์อัจฉริยะ Super Shift แปด ดี Twin Clutch เปลี่ยนเกียร์ภายในเวลาเพียง ศูนย์จุดศูนย์แปด วินาที เร็วกว่านิ้วที่คุณขยับ แต่ความเร็วไม่ใช่ทุกอย่าง Eclipse ใหม่ยังให้ความสำคัญกับความสมดุลและความสบาย ระบบขับเคลื่อน เอส เอ ดับเบิลยู ซี Super All Wheel Control จะคำนวณแรงขับและแรงเบรกในแต่ละล้อแบบเรียลไทม์ ช่วยให้การเข้าโค้งทุกครั้งแม่นยำเหมือนวาดเส้นด้วยเลเซอร์ ภายในห้องโดยสาร มิตซูบิชิผสมผสานเทคโนโลยีกับศิลปะแห่งความหรูหรา ด้วยแนวคิด Eclipse Lounge ที่นั่งหนังแท้นาป้าสีเทาเข้มตัดด้วยเส้นด้ายแดงแบบสปอร์ต จอแสดงผล panoramic touch display สิบสี่ นิ้ว พร้อมระบบผู้ช่วยอัจฉริยะ M-Voice เอ ไอ ที่สามารถสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้เต็มรูปแบบ พูดแค่คำว่า เปิดโหมดเร่งแสง Eclipse จะเปิดโหมด Light Mode เพิ่มแรงม้าและเร่งความเร็วอย่างทรงพลัง หรือพูดว่า โหมดประหยัดพลังงาน ระบบจะเปลี่ยนเป็น Eco Hybrid Mode เพื่อให้คุณขับได้อย่างประหยัดและรักโลกมากยิ่งขึ้น ในด้านความปลอดภัย Eclipse ใหม่มาพร้อมระบบ สามร้อยหกสิบ องศา Shield Vision ติดตั้งกล้องและเรดาร์รอบคันพร้อมระบบ auto brake เมื่อมีสิ่งกีดขวาง และเทคโนโลยี Smart Pilot สามจุดศูนย์ ที่ช่วยควบคุมการขับขี่แบบกึ่งอัตโนมัติ ให้คุณมั่นใจทุกเส้นทางไม่ว่าจะในเมืองหรือบนถนนภูเขา มิตซูบิชิไม่ได้สร้างแค่รถแต่สร้างตำนานที่กลับมามีชีวิตอีกครั้ง และในปี สองพันยี่สิบหก Eclipse ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเร็ว แสงและพลังแห่งอนาคต เสียงเครื่องยนต์ที่คำราม เส้นสายที่เฉียบคมเหมือนรอยมีดแห่งเวลา นี่คือรถที่ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อขับ แต่ถูกสร้างมาเพื่อรู้สึก หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วคอมเมนต์บอกผมหน่อย คุณอยากเห็น Eclipse ใหม่คันนี้โลดแล่นที่ไหนเป็นที่แรก ผมคือวิโก้และนี่คือพลังแห่งแสงที่กลับมาอีกครั้ง Mitsubishi Eclipse สองพันยี่สิบหก The Return of the Light King ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับทุกคน Welcome back to my YouTube Channel วันนี้เรากำลังจะพาคุณไปสัมผัสพลังแห่งแสงใหม่จากอนาคต นี่คือการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ New Next Generation ลบ สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Eclipse รถสปอร์ตคูเป้ระดับตำนานที่กลับมาอีกครั้ง ในรูปแบบที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ชื่อ Eclipse หมายถึง สุริยุป